สวัสดีครับทุกคน พวกเรานะฮะ We Do Understand กลับมาอีกแล้วกับรายการ
เอ ไอ
เอ ไอ ใบ้หวย
ใบหวย
E B
เจ็ด
อี พี ห้า แล้วใช่ไหมฮะ
ห้า เจ็ดแล้วมั้งครับ
ห้าหรือหกห้าสิ
เอ๊ะ เราเปิดดูในตารางไหมครับ
เจ็ดนะเออเจ็ดแล้วเหรอ
เปิดเปิดดูตาราง
เออใช่ ๆ โอเค เจ็ดแล้ว เจ็ดแล้ว เจ็ดแล้ว
เออ โอเค
อี พีเจ็ด แล้วครับ
ที่เจ็ดแล้วครับ
โอเค อ่า มา อันนี้คือ เราจะพูดถึงผลประกอบการ
ครับ
ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ สอง พฤษภาที่ผ่านมานะครับ แน่นอนว่า กินแห้ว ไม่มีถูก
<laughs>
ไม่มีใกล้เคียง ไม่มีอะไรเลย
ก็รอบนี้เราก็เลยมีการปรับปรุงนิดหน่อยใช่ไหมคุณวิน
ใช่ครับผม เรามีการ Reno อ่า Recommand ครับผม Recommand สูตร อ่า Command ที่เราคุยกับทาง เอ่อ เอ ไอ ต่าง ๆ ว่า เราจะให้เขาวิเคราะห์ และทำนายผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยยังไง ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในอนาคต
อ่ะ เราไปดูแต่ละอันเลยดีกว่า
ก็เรามีการ อย่างน้อยคืออย่างน้อย อ่า ตัวผลลัพธ์ที่เราต้องการ ก็คือมี สอง อย่างแน่นอน คือรางวัลที่ หนึ่ง กับที่ สอง หลักการพิจารณาใช้มียังไงบ้างครับ ครับคุณภูมิ
อ่า แก้ก่อนครับ มันเป็นรางวัลที่หนึ่งกับเลขท้ายสองตัวครับ
อา ครับ ขออภัยครับ
อ่า ก็หลักการใช้ของมันก็คือเราจะพยายามให้มันแบบไปดูสั่งสั่ง command ง่ายๆ ให้มันแบบไปดูสถิติแล้ว command ชัดเจนไปเลยว่า เราต้องการให้มันทำยังไง เพื่อให้มันแบบออกผลมาไม่ซ้ำเดิม คือเราต้องการไม่ให้ผลมันซ้ำเดิม เพราะเรามีปัญหาเรื่องผลซ้ำเดิมมาประมาณหลายรอบแล้ว ทีนี้เราก็เลยลองพร้อมเปิดหน้าจอใหม่พร้อมใหม่ ซึ่งไม่รู้มันแก้ปัญหาได้ไหมนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะได้ก็เรามาดูผลของสัปดาห์นี้กันเลยครับ
โอเค รอสักครู่นะครับ
อืม
อา โอเค ให้อ่าน อย่าให้ดูผลประกอบการที่ผ่านมาก่อนนะ
อืม
อืม อันนี้จะเห็นว่าเนี่ยมันออกมา ศูนย์หก นะครับ เอ่อ ปึ๊บ โอเค มันออกมา ศูนย์หก นะครับ ก็พวกเราแดกแห้วกันนะครับ เพราะมี เพราะไม่มีขึ้นต้นด้วยคำว่า ศูนย์ เลยนะครับ มีแต่ ห้า หก เจ็ด
อืม
ส่วนหก ตัวหลังนี่ก็แค่เลขหน้าก็พ่ายแพ้แล้วครับ ยิ่งเลขหลังเนี่ยก็พ่ายแพ้ตามไปครับ
อืม
โอ้ อุ๊ย น่าสนใจนะครับ คุณ คุณภูมิครับ คุณสังเกต สอง งวดสุดท้ายดิครับ
มันเป็นสอง
สองหกหก สองสองเจ็ด สองหนึ่งสามสาม แปดแปด มันเป็นการเบิ้ลเลข สอง ตัวติดกัน สอง รอบ
ใช่ครับ
อาแต่ครับมันคือ
แต่จริงๆเบิ้ลเลขติดกัน มันก็มีตัวที่เบิ้ลเลขติดกันนะครับคุณวิน
ใช่ นี่ไง หกหก แปดแปดเจ็ดเจ็ด
ใช่ใช่ อาจจะเป็น pattern ที่เอไอ
นะครับเรามาดูเล่น
เราจะคำนวณ
ๆ ก่อน ต่อไป
อืม
เอ่อ มีนะ อุ๊ย ตายแล้ว
DeepSeek มันน่าจะแหว่งแหว่งแล้วแหว่งแหว่งแล้วครับคุณวิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแก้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 คอม
อา อาขอเวลาสักครู่ครับผม ขอแก้สู้ครับ แต่ว่าอันนี้ อะ เรามีเลข สอง ตัวท้ายนะครับ มีแตกต่างไหมครับ มีซ้ำไหมครับ ไม่มี ไม่มีซ้ำนะครับ มีใกล้เคียงเถิด สามหกสามเจ็ด นะครับ Copilot นะครับผม
อันนี้เรามีการ
อาแต่ Kimi เอ ไอ เขายืนยันนะ ถามอีกรอบแล้วว่าเขาเอา หกเจ็ด
โอเค ก็
อาเดี๋ยวผมขอแก้ DeepSeek สักครู่นะครับ โอเค มา ระหว่างนี้เดี๋ยวแจ้งให้ทราบก่อนว่า ตอนนี้สถิติที่ผ่านมาเนี่ย ทั้ง สอง ตัวท้ายเนี่ย และ หก หลักเนี่ย
ไม่ถูกเลย
เราไม่มีถูกเลย จะมีแค่ ในเชิงบอตใต้ดิน อันเนี้ยเรียกว่ากึ่งถูกได้อยู่
อือฮึก็ถ้าเราใครที่ตาซื้อตามเราก็น่าจะเจ๊งเจ๊งนะครับ เจ๊ง แต่ผมเชื่อว่าหลังจากเดือนเจ็ดไปอ่ะเราจะถูกแล้วคุณวิน
เจ๊งไหมครับ? ใช่ไหม
ใช่มันต้อง
ผมก็คิดแบบนั้น
มันต้องเริ่มอะไรดีๆแล้วล่ะ อ่า
อา ผมได้เลขใหม่แล้ว
อืม
สามเจ็ดห้าห้าเก้าห้า นะ โอเค Anyway เรามาสรุปภาพรวมกันว่า เลขมีอะไรบ้างนะครับผม จาก เอ ไอ ทั้ง หก ตัว ChatGPT Gemini Perplexity DeepSeek Kimi เอ ไอ และ Copilot นะครับ
อืม
หก ตัวหลักเนี่ย อันแรก สองแปดหกแปดหกเจ็ด Gemini หนึ่งเจ็ดแปดสามห้าสอง Perplexity สี่เก้าสองหนึ่งห้าแปด DeepSeek แป๊บ สักครู่ โอเค DeepSeek นะครับ สามเจ็ดห้าห้าเก้าห้า อ่า เขามาเบิ้ลแล้วนะ Kimi เอ ไอ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าสี่ Copilot ห้าสองเจ็ดหกหนึ่งแปด ตอนนี้คุณภูมินะครับ
นี้ผมว่า ก็ ChatGPT ให้เลขท้ายสองตัวนะครับ เจ็ดเจ็ด Gemini ให้ ห้าเก้า Perplexity ให้ หกศูนย์ DeepSeek ให้ แปดห้า Kimi เอ ไอ ให้ หกเจ็ด Copilot ให้ สามเจ็ด ครับ รอบนี้ผมรู้สึกว่ามันมีการกระจายตัวเลขนะคุณวิน มันไม่ มันไม่ไปลงที่แบบ เจ็ดเจ็ด แปดแปด ห้าห้า อะไรเงี้ย
มันไม่เกาะกลุ่มกันแล้ว
เออ ทีนี้มันเริ่มกระจายไปไกลๆหลายๆตัวแล้วนะ
เออ รู้สึกตัวเลขดีขึ้น
เออ ผมว่ามันดีขึ้น อาจจะมีถูก หกล้านอยู่ในนี้ก็ได้ถ้าคน
อา อาจจะมีถูก
เออ
รอบนี้อาจจะมีถูก ไม่แน่นะครับ ห้าห้า อันนี้อาจจะเป็นตัวกำหนดโชคชะตา
อ่า
ใบใหม่
ถ้า
ก็ได้
ถ้าใครซื้อตามแล้วถูก หรือถ้าเราถูกเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำคลิปพิเศษเลยว่า เอ้ย เอ ไอ ฉลอง ว่าเราทำถูกแล้ว ทำคลิปพิเศษฉลองครับ
ฉลองเอไอใบ้หวยถูกรางวัล
ครับ ก็ใครซื้อตามก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดคอมเมนต์ให้เราด้วยนะครับ
โอเค
บอกเราหน่อยว่าคุณถูกไหมหรือถูกกินก็มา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 โวยวายกับเราได้นะ แต่เราอ่านอยู่แล้วแล้วเราขอ
ใช่ครับ
ความขอโทษ
ไม่ต้องห่วงครับ
ก็
เรา พวกเราก็เป็น หนึ่ง ในผู้ลงทุนพวกนี้เหมือนกัน
ครับ เราเป็นนักลงทุนครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ก็คุณวินจบรายการได้เลยครับ
โอเค โอเคครับ ทุกคนก็ฝากกดไลก์ กด Subscribe ฝากติดตามหวยของพวกเราไปเรื่อย ๆ จริง ๆ ก็คือคอมเมนต์ได้ทุกอย่าง อย่างที่มาล้อเลียนพวกเราได้ ว้าย ๆ ๆ เอ AI ใบ้หวยไม่ถูกสักงวดเลย อย่างงี้ก็ได้ไงครับผม คุม พวกผมก็คงจะแบบแสบกันเล็กน้อย แต่ยังทำคลิปต่อไป เพราะว่ายังไงมันต้องมีสักวัน ต้องมีสักครั้งครับ ที่มันต้องถูกให้ได้ครับผม
ครับ เอ ไอ Learning ครับ
โอเค ก็ขอบ ใช่ AI Learning ครับผม ทุกอย่างก็เป็นไปได้หมดครับ ไงวันนี้ก็ขอบคุณ เอ๊ย ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามมาดูนะครับ ก็เฮง ๆ รวย ๆ ทุกคนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ